สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ เอ่อ ช่องที่ไอ้นี่เป็นคลิปที่สองของช่องเลยเนาะ อืม Evolution Card Game วันนี้เราจะมารีวิวบาคุกันเหมือนเดิม แต่อันนี้เราจะไม่เสียเวลามากเพราะว่าด้วยความที่ว่ากล้องเหมือนมันด้วยความที่เหมือนมัน error อัดได้หนึ่งนาทีสามสิบวิ คืองงเหมือนกัน อ่ะแต่เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนเลย อืม อันนี้เป็นบาคุกันที่เราจะมาเป็นตัวอย่างนี่ Infinity Dragonoid ที่อยู่ในภาคหนึ่งตอนที่ห้าสิบเอ็ดอืมห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบสองนะตัวนี้ แต่นี้เราจะดัดแปลงใหม่โยนทิ้งไป เราเป็นตัวนี้ นี่ Infinity Wyvern อันนี้เป็น อันนี้เป็น อันนี้เป็นงานเกมเนาะ อันนี้เป็นภาคอันนี้เป็นร่างในเกม ซึ่งอันนี้เรามาดัดแปลงใหม่ โดยการที่ทำสีตัวมันใหม่ทั้งล่างเลยทั้งล่างเลยนี่ดูด้วยความดูความเมามัน อืม ซึ่งสีก็สวยดีนะ อืม แต่เราไม่ได้ทำตัวนี้ตัวเดียว อันนี้ชื่อ Infinity Wyvern แต่เราไม่ได้ทำตัวนี้ตัวเดียว เราทำตัวนี้ด้วย ถ้าใครรู้จักอดีตหกนักรบจะรู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไร อืม Infinity Oberon ซึ่งเราคิดชื่อไม่ออกเราก็เลยตั้งชื่อว่า Infinity Oberon ซึ่งอันนี้สวย อันนี้สวยกว่าเพราะว่างานมันละเอียด มันไม่มีความเป็นสีเทาเหลือเลย คือเขียวโพลนทั้งล่าง ทั้งล่าง ทั้งล่างเลยเนาะ อันนี้คือเขียวโพลนทั้งล่างเลย นี่คือเขียวโพลนทั้งล่าง ทั้งล่างเลย ซึ่งตอนนี้เราก็งงกับกล้องเหมือนเดิมอีกแล้วนะ เมื่อกี้เราบอกว่ามันอัดได้หนึ่งนาทีสามสิบวิ คราวนี้เป็นหนึ่งนาทีสี่สิบกว่าวิ พอเช็คดูคราวนี้มันอัดได้สี่สิบนาทีกับอีกสี่สิบสามวินาที อืม โอเค ยอมใจ <laughs> เรายอมใจกับกล้องตัวนี้มาก อืม แต่อันนี้เป็นการทำสีบาคุกัน อันนี้เป็นการทำสีบาคุกันสามครั้งแล้ว มีครั้งแรกคือไอตัวทดลองครั้งแรกเลย Happy เฟฟิล Happy เดี๋ยวเราจะมาให้ดูในคลิปหน้าเนาะ อืม แต่อันนี้เราเป็นการทำสีเนาะ อันนี้เป็นการทำสี อ่า เดี๋ยวอันนี้เราเก็บไปก่อน อ่าเดี๋ยวเราพับตัวนี้เก็บไปด้วยเลย ไป อืม ถ้าใครอยากดูพวกผลงานทำสีอะไรอย่างนี้ ไปดูในเฟซหรือ ไอ จี ผมได้ครับ เดี๋ยว เอ่อ ทิ้ง เดี๋ยวตอนตัดต่อจะมีทิ้งชื่อ ไอ จี ไว้ในให้ในคลิปนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้